มิงมิงมาแล้วจ้า
พี่หมิง ป๊าป๊าว่าเรามาหาตัวไดโนเสาร์กับ Skibidi ดีกว่า หรือว่า
โอเค
อะไรนะ ที วี แมนเหรอวันนั้นน่ะเจอเนี่ยในกองดินเนี่ย ป๊าป๊ายังจำได้อยู่เลย เผื่อเราจะเจอ ใช่ไหม
หายังไม่หมด
ใช่เหมือนนายเหมือนนายกับ ขุนเขาว่าเขามาเล่นแล้วทีเนี้ยเขาเอามาฝังดินไว้ทีนี้เขาเอากลับบ้านไม่หมดอ่ะเผื่อหาเจอจะได้เอาไปคืนน้องนายไงลูก ใช่นะมาเรามาหากันดีกว่า ดีมากเลยวันเนี้ยดูสิ หาดูสิพี่หมิง เจอไหมเจอไหม หรือว่าเขามาเก็บไปหมดแล้วนะทำไมไม่มีเลย ขนมที่เราเข้าเซเว่นมาเมื่อกี้นี้อร่อยมาก ป๊าป๊าก็เห็นแล้วไหนนะ อยู่แถวนี้มีไหมนะแต่ตรงนี้มันมีรอยเท้าแปลกๆอ่ะดูสิ เหมือนรอยเท้าน้องหมาเลยอ่ะ พี่หมิง พี่หมิงป๊าป๊าเจอรอยเท้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไปดูกันไหม มาเร็ว นี่เลยรอยเท้าอยู่ตรงนี้เลยพี่หมิง นี่ ตามมามาดูเลย เฮ้ย พี่หมิง ป๊าป๊าว่ามันแปลกๆนะปกติน้องหมาจะไม่มาวิ่งอยู่ตรงนี้อ่ะ เฮ้ย พี่หมิง ป๊าป๊าว่ามันวิ่งหนีอะไรอ่ะพี่หมิงว่ามันวิ่งหนีอะไรอ่ะ ไม่รู้ พี่หมิง ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ ได้ยินไหมลูก
นี่ แบบนี้เหรอ
ใช่ เฮ้ย
ดูแล้วไซเดน
พี่หมิง มองขึ้นไปข้างบนที่ป๊าป๊าเห็นอะไรอ่ะ เฮ้ยไซแลนด์พี่หมิง เรารีบไปหลบก่อนเลยมีหน้าป๊าป๊าเห็นรอยเท้าน้องหมามันวิ่งเนี่ย เร็วเอ้ยเอาขนมก่อนเร็ว ไปหลบตรงไหนอ่ะ อุ้ยเธอไม่เขาอยู่ตรงนั้นพี่หมิงอย่าไปหลบตรงนั้น แย่แล้ว พี่หมิง ทำไงดีอะเขาตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เฮ้ย แย่แล้วตัวใหญ่
วันนี้เราเห็นแต่ขาบ้าน
ใช่ไหม พี่หมิง แย่แล้วมันกำลังเดินมา พี่หมิงอุ้ยทำไมมันสั่นอย่างนี้ พี่หมิง นี่ระวังพี่หมิงระวัง มันสั่นมากเลยพี่หมิงเฮ้ยพี่หมิงมันสั่นมากเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะ อย่าไปจับ คือลูกตาปีศาจ ลูกตาไซเลนเฮดแน่เลยอ่ะ ป๊าป๊าว่าออกจากตรงนี้ก่อนเถอะไปเร็วพี่หมิงวิ่งไปตรงนู้นเร็ว เร็วพี่หมิงมันมาทางนี้แล้ว ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ พี่หมิงป๊าป๊าเข้าไม่ได้ ป๊าป๊าเข้าไปไม่ได้
นั่ง
เอ้ยพี่หมิงป๊าป๊าเข้าไม่ได้ ทำไงอ่ะ อุ้ย พี่หมิงโอเคไหม
โอเค
ป๊าป๊าไปแอบหลังเห็ดดีกว่า เฮ้ยพี่หมิง เขาไปแล้วลูกมาเร็ว ออกมาเร็ว ออกมาได้แล้วเร็วเข้าไปแล้วเร็ว
ป๊าป๊าเขาเดินมาอีกแล้ว
ออกมาก่อนเขายังไม่มาออกมาก่อนเร็ว มาแอบตรงหลังเห็ดก่อนเร็วๆพี่หมิง ป๊าป๊าว่าเข้าไปแล้วแหละ ป๊าป๊าว่าเข้าไปแล้วแหละ
จริงด้วยปื้อป๊าไปไซเลนเฮดไปแล้วเราไปเล่นกันเถอะ
ไป อุ้ยพี่หมิงมันกลับมาอีกแล้ว อุ้ย พี่หมิงวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วไป เร็วพี่หมิงเร็วๆเขาตามมาแล้วเร็ว ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ไซเลนเฮดไม่มีจริงหรอกนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องAmingmingTvด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายบุยบุยพี่หมิง
อย่าลืมกดติดตามช่องอาหมิงหมิงทีวีนะคะบุยบุย บ๊ายบาย